ก็ ขอแนะนำให้ปปชมีหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีเลย เพราะนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจใช่ไหม แล้วเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้วย อีกคนหนึ่งที่ปปชควรจะขอไปก็คือคุณภูมิธรรม นะครับ รองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เขาเขามอบหมายงานไว้ให้แล้วหมดแล้วนี่ เพราะฉะนั้นไปเอาทำไมกับเด็กๆนะ เด็กมันก็ทีอึดอัด นะ ผู้ใหญ่ไม่สั่งก็ไม่กล้าถูกไหม นะกลัว เพราะฉะนั้นมีหนังสือขอไปที่ผู้ใหญ่เลยหมดเรื่อง นะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวนายกเขาก็สั่งเองอะล่ะ นะ เดี๋ยวภูมิธรรมก็ก็สั่งเองเนี่ย ก็ ไม่ต้องไปคนใดคนหนึ่งอะส่งไปทั้งสองทางเลย ทั้งคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีทั้งคุณภูมิธรรมรองนายกที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ ส่งไปสองทางเลย แล้วให้เขาไปสั่งกันเอง ดูที่เขาจะสั่งกันได้ไหม เขาต้องสั่งได้ดีก็เป็นผู้บัญชา ถูกไหม
ให้ผู้ใหญ่สั่งลงมา
ใช่ใช่ใช่ไหม
อันนี้โหดนะเนี่ย
นะ
โหด โหดนะเนี่ย เพราะว่า
ไม่โหดไม่โหดตามสายงาน
เพราะเพราะว่าเขาบอกว่าวิธีการแบบเนี้ย ก็คือบีบลูกให้ฆ่าพ่อ บีบลูกให้เชือดพ่อเนี่ย นี่โหดนะเนี่ย
ไม่ไม่ก็เป็นลูกเป็นพ่อกันเองนี่ แล้วถ้าเราอย่าคิดว่าเป็นลูกเป็นพ่อกันสิทำตามหน้าที่ เพราะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้บอกนี่เป็นลูกคุณทักษิณ ใช่ไหม เขาตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาไม่ได้พ่วงว่าลูกคุณทักษิณด้วยเลยนี่ ใช่ไหมเราไปคิดเอาเองว่าเอ้ยคุณแพทองธารเป็นลูกคุณทักษิณ ใช่ไหมเราอย่าไปคิดสิ ใช่ไหมเราว่ากันตามตำแหน่งหน้าที่
คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ คนเป็นนายกรัฐมนตรีมีเกียรติศักดิ์
ใช่
มีอำนาจการบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมายได้ให้อำนาจเอาไว้ฉะนั้นต้องสั่งการในนามของนายก
ใช่ ใช่
กับรองนายก
ใช่
ใช่ไหมครับ?
มันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม นะถึงจะศักดิ์สิทธิ์ผบตรก็ขวางไม่ได้โรงพยาบาลตำรวจก็ขวางไม่ได้แต่นี่ขอมามันก็ไม่เห็นความสำคัญมันก็ไม่สนใจหรอก อีกงานหนึ่งที่อยากจะแนะนำปปชก็คือ แพทยสภาเนี่ย นะเขาสอบเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ไม่กล้าแถลง เพราะว่าแพทยสภามันอยู่ที่ไหนอะใต้กระทรวงยุติธรรม ยุติธรรมก็สสพรรคเพื่อไทยเป็น รัฐมนตรีเห็นไหม
ครับ
อ่าคุณพิจารณาเห็นไหมเห็นการวางตำแหน่งต่างๆในการบริหารประเทศไหม เขารู้ว่าปัญหาเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
ถูกไหมผลประโยชน์อยู่ที่ไหนบ้าง เขาก็จะเอาคนของเขาไปวางในตำแหน่ง ต่างๆถูกไหมที่มีปัญหา
อืม
ใช่ไหม
อืม
นะครับเขารู้เนี่ยอย่างเงี้ย นะยังไม่ต้องมีปัญหาแน่ก็เอาคนของเขาที่ไว้วางใจได้มานะมากำกับดูแล ถูกไหม เขาคิดไว้ล่วงหน้าหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นปปชก็ต้อง เอาที่คิดก็คิด นะ ว่าไปตามกฎหมายเลยอยากได้หลักฐานอะไรนะ นะขอพวกนี้แหละ ดูที่มันจะให้ไม่ให้
ท่านเสรีมองโลกแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่าว่าเขาส่งคนมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเพื่อที่จะปกปิดเรื่องของแพทยสภาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้
ไม่ไม่แง่ร้ายหรอกนะนักบริหารก็ต้องคิด นะครับ นี่ขนาดรอบคอบยังมีช่องโหว่เลยนะ ไม่ใช่รอบคอบแล้วแล้วแล้วนั่นไปได้ทุกอย่างใช่ไหม รอบคอบก็ยังมีช่องโหว่อีก
ช่องโหว่ตรงไหนฮะ
เนี่ยนะ
ต้องช่องโหว่ตรงไหนฮะ
ช่องโหว่ก็ ฮะ ช่องโหว่ก็คือ
ช่องโหว่ตรงไหน
อ่ะ ยอมให้ให้ยอมให้ผมออกมาเป็นฝ่ายค้านไง
<chuckles>
ไม่ไม่รู้จัก
เป็นข้อผิด เป็นข้อผิดพลาดที่สำคัญในชีวิตของคุณเลยใช่ไหม
อ่าไม่รู้จักเสรีพิศุทธ์จริงนี่หว่าฮะ
อืม
คบกันมาตั้งห้าสิบเอ็ดปี นะเกื้อหนุนกันมาโดยตลอด ใช่ไหม ยังเปิดให้มีช่องว่าง ทั้งนี้แล้วนะปปชเนี่ยยัง ไต่สวนไม่เสร็จใช่ไหม จะต้องเชิญใครอะไรต่างๆไปบ้างเนี่ยผม ผมก็ให้รองหัวหน้าพรรค นะไปชี้แจงแล้ว นะผมก็เสนอ ไอ้กรรมการไต่สวนเขานะว่าให้เชิญใครๆคนที่ลงมารับรถผมหรือแม้กระทั่งคนขับรถผมหรือคนที่มีเบอร์โทรศัพท์อยู่อะไรต่างๆเป็นใครชื่ออะไรอะไรเงี้ยให้ไปสอบให้หมด และขอแนะนำเพิ่มเติมผ่านคุณพัชระไปเลย นะว่าโน่นเชิญคุณหญิงอ้อเชิญลูกเมียลูกเขยนะลูกสะใภ้อะไรมาให้หมดเลย เพราะพวกนี้เป็นไงมีรายชื่อที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ลองไปถามที่ดีกรมราชทัณฑ์นี่เขามีรายชื่อหมดอะว่า เออเมื่อคุณทักษิณเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอนุญาตให้ใครไปเยี่ยมได้บ้างรู้สึกจะมีสิบคนนะ เขายังบอกเลยผมไม่มีรายชื่อนะ ไปไม่ได้ ทำไมจะไปไม่ได้หรอ ก็ไปมาแล้วอ่ะ
ก็ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว
ใช่ไหม แล้วทำไมสิบคนไม่เชิญเรา
อืม
เชิญไปหมดเลย
อืม
นะลูกคุณทักษิณกี่คนลูกเขยกี่คนลูกสะใภ้เพยนะ เมียคุณหญิงอ้อนะเชิญไปให้หมด นะดูที่จะไปให้ถ้อยคำยังไง
อือฮึ
ว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงๆไหม หรือว่าหลบจากโรงพยาบาลไปพักที่อื่น แล้วถึงเวลาจะรับแขกก็มารับที่โรงพยาบาล อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมไป เฉพาะที่โรงพยาบาล แต่ถ้าถามพฤติการอย่างนี้ ผมก็มองได้นะว่าปกตินะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ใช่ไหมแต่พอจะรับแขกก็มารับที่เนี่ย นะ
โอ้ นี่
จริงป่ะล่ะ
นี่ นี่ไกลเลยนะไกลเลยนะ
จริง
ท่านกำลังบอกว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าปกติอยู่โรงบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือไป
อืม
ใช้ชีวิตหรือไปอยู่ที่อื่น แล้วพอจะรับแขกก็ค่อยมารับที่โรงบาล
อืม
อย่างเงี้ย อย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ ใช่ เป็นไปได้ไหมล่ะ
ไม่รู้
เอาผมถามเพียงแต่ว่าเป็นไปได้ไหมผมไม่ได้ถามว่า <chuckles> คุณพัชระรู้หรือไม่ มันเป็นได้ทั้งนั้นนะพอกลางคืนพอกลางคืนก็ออกไป
แต่ใน
นะไปนอนบ้าน ไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงหลาน นะ
อ้าว ใน ในเซนส์ของคนที่เคยเป็นถึง ผบ.ตร. เป็นมือปราบ เป็นวีรบุรุษนาแก ในเซนส์ของคนระดับนี้ ประเมินหน่อยสิว่ามีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าที่จะไม่อยู่โรงบาล
ใช่ เป็นไปได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะใช่ไหม เพราะก็ควบคุมได้หมดนี่ นะเพราะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่มีใครยุ่งกับเขาหรอกนะ
ครับ
ผมไปก็ไม่เห็นหมอสักคน ไม่เห็นพยาบาลสักคน นะ เห็นแต่คุณทักษิณกับทีมงานไอ้พวกเด็กรับใช้นั่นนะ
คือไม่ใช่สภาพของการรักษาพยาบาลเลยว่างั้นเถอะ
อืมไม่ป่วยนี่
เดี๋ยวนะ
ไม่ป่วย
ไม่ป่วยเหรอ?
อืม
ท่านเสรีไม่เคยพูดประโยคนี้นะ ที่ ที่ผ่าน ๆ มา บอกแต่ว่าไปพบ
พูดแล้วแหมอาจจะพูดรายการอื่นก็ได้
อย่าถามว่าอย่าถามว่าป่วยไม่ป่วย
โอ้ยนั่นมันตั้งนานเนี่ยแล้วแต่ตอนต้น
ตอนนี้พูดแล้วเหรอว่าไม่ป่วย
ตั้งแต่ตอนต้น โอ้ยพูดตั้งนานแล้วคุณพัชระหลุดไปที่ไหนเนี่ย
อ้าว ตาย จากตรงไหนที่คิดว่าไม่ป่วยครับ เห็น เห็นยังไงบ้าง เช่น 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 ตอนที่ไปเยี่ยมเดือนพฤศจิกาหกหก
ตั้งสองครั้งแล้วล่ะ
หรือกุมภาหกเจ็ด
ตั้งสองครั้งนะ เออ ก็ไม่ป่วยนี่
ดูแล้วไม่ป่วยทั้ง สอง ครั้งเลย
เออก็เดินมาทักทายผมก็ยังกอดกันเลยแหม คิดถึงมาก สวมกอดกันเลย ผมก็คิดถึงเขาเหมือนกันห่วงเขา แต่เราห่วงจริงนะพูดจริงนะ แต่เขาอาจจะมีเลสไนกับเรา
เดินมาสวมกอด
อืม
ระยะไกลไหมครับ?
อะไร ก็กอดกันก็ตัวชิดกันดิ
ระยะไกลไหม?
แหมกอดกันไม่ได้กอด
ระยะเดินอะระ
หนุ่มสาวนะ
หมายถึงเดิน
กอดแบบคนรักกัน
เดินจากมุมห้องมา เดินจากมุมห้องมากี่เมตร หรือยังไงกี่เมตร?
อ่าครั้งแรก ครั้งแรกเดินจากห้องผู้ป่วยที่พักอะนะ มาที่ห้องรับแขกอีกฟากหนึ่ง ใช่ไหมนั่งคุยกันที่ห้องรับแขก แต่ตลอดแล้วก็กลับ แต่ครั้งที่สองเนี่ยผมรอในห้องรับแขกก็เชิญผมไปในห้องผู้ป่วยเลย เห็นไหมติดสนามม้าน่ะนะนั่งกินข้าวเหนียวมะม่วง ริม นะหน้าต่างริมกระจกนะครับมองสนามม้าแต่ม้าไม่มีนะไม่มีม้าแข่งนั้น
กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกัน
กินกาแฟกินข้าวเหนียวมะม่วงนะกินอะไรอีกวะ กินอะไรอีกไม่รู้นะ
ไม่ได้ไฟเสือกที่คอเลย
ไม่มี
ไม่มีเส้นสายอะไรระยงระยาย
โอ้เดิน เดินตัวเปล่าเนี่ยนุ่งเกงกับเสื้อนั่นเอง
ชุดผู้ป่วย
ไม่มี ชุดปกตินี่แหละ
ชุดคนแต่งกายปกติเลยเหรอฮะ
ใช่กางเกงขาสั้น เสื้อเชิ้ตเสื้อฮาวายอะไรพวกนี้
ชุดคล้ายๆที่ไปนั่งถ่ายที่สระน้ำตอนที่ออกไปแล้ว
เออ เออเออ
ไม่ได้มีอาการป่วยเลย และคนระดับเสรีพิศุทธ์มองเห็นก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ป่วยนี่หว่า
แหม <chuckles> ใครๆก็รู้แหมถ้าถ้าไปเห็นไม่ต้องเสรีพิศุทธ์หรอก
ครับ โอ้ นะฮะ เห็นบอกมีพยานอีกคนนึงเหรอฮะ บิ๊กโจ๊กเหรอฮะ ก็เคยไปเหรอฮะ
อ๋อโจ๊กผมไม่รู้ ก็เคยไปไหมเมื่อแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนคุณดนัยเขาออกรายการก็บอกว่า โจ๊กไป นะ แล้วก็คงจะต้องไปให้การกับปปช.ก็ถามผมผมก็บอกผมไม่รู้ พอเสร็จรายการผมก็เลยโทรไปหาถามสุรเชษฐ์เขาถามโจ๊กเองไปเยี่ยม คุณทักษิณมาเปล่าล่ะ เขาบอกไปครับนะเขาบอกเอาเหรอแล้วปปช.ก็เชิญไปยังเนี่ยยังครับ นะแล้วไปเชิญไปไหมไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดแค่นี้แต่ผมไม่ไปล้วงเขานะมารยาท
อืม
ไปพบยังไงอะไรเป็นเรื่องของเขา
อืม ครับ อ๋อ เมื่อกี้ท่านเสรีบอกว่าแพทยสภาเขาสอบเสร็จแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วผลการสอบของแพทยสภาเขาส่งไปทางไหน อันนี้ท่านเสรีไม่รู้
เขายังไม่ได้ส่งเลย รอรอไฟเขียวมั้ง รออะไรเนี่ยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ไงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขมัน เป็นคนของเพื่อไทย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำอะไรระมัดระวัง นะ เหมือนอย่างที่
แพทยสภานี่ไม่ได้เป็นอิสระเหรอครับ?
ก็อิสระแต่ว่าแหมแพทย์เนี่ยไม่เคยต่อสู้ กลัวจะขี้กลัวจะตายไป มันเหมือนตำรวจทหารเหรอฮะนะที่เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเข้าแลกตลอดเวลาเนี่ย อย่างผมเนี่ยเสี่ยงไว้ตั้งแต่เด็กนะใช่ไหมตายไม่กลัวแล้วไม่กลัวอะไรเรา แต่พวกหมอนี่เขาเคยที่ไหนเราไม่เคยนะชีวิตเขาไม่เคยเสี่ยง
ถ้าท่านเสรีรู้ว่าผลสอบแพทยสภาออกแล้วเนี่ย ท่านน่าจะรู้ถึงผลด้วยว่าผลการสอบเป็นเช่นใด
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริง
อืม
นะอย่านึกว่าผมเก่งไปทุกอย่างรู้ทุกเรื่องไม่ใช่
อ๋อ รู้แค่ว่าเสร็จ
ใช่แค่นั้นน่ะ
แต่ไม่รู้ว่าผลคือ
ครับ
คือเป็นยังไง
ครับ
อืม อย่างงี้ปกตินี่แพทยสภาเสร็จนี่ เก็บไว้แพทยสภาก็ต้องเป็นเรื่องด้วยไหมครับ? เจอฟ้องเจออะไรได้ด้วยนะ
เขา
ไม่ไม่ทำหน้าที่
เขาก็ควรแถลงนะพูดตรงๆนะเพราะเป็นเรื่องที่สังคมต้องการทราบ
ครับ
ถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องในหมูในหมาอะไรนี่เป็นเรื่องสำคัญสังคมต้องการทราบก็ต้องควรแถลงคุณพัชระก็ยังอยากรู้คนนู้นก็อยากรู้ใช่ไหม
อืม เรื่องชั้น สิบสี่ เนี่ย มันมีอีกเคสหนึ่งที่บอกว่า การส่งตัวคุณทักษิณมารักษาที่ชั้น สิบสี่ นี่ทางเรือนจำไม่ได้ขออนุญาตศาล อันนี้ท่านเสรี ท่านเสรีเห็น เห็นกับเขาไหมว่า ไอ้ ไอ้เอาตัวออกมาจากนอกเรือนจำมาชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจต้องขอศาลก่อน และศาลยังไม่ได้อนุญาตเลย
ครับ คืออย่างนี้คืออย่างนี้การถูกควบคุมตัวหรือการถูกพิพากษาจำคุกเนี่ยมันเป็นหมายของศาลใช่ไหม
หมายขัง
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนย้ายมันก็ต้องโดยรับโดยอนุญาตศาลนะตอนแรกผมก็ไม่ได้นึกถึงอ่านี่พูดตรงๆใช่ไหมไม่ได้นึกถึงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เป็นมุ่งประเด็นนี้ไงใช่ไหมหรือประเด็นชั้นสิบสี่ผมก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากนะคิดว่าเราก็ไปเยี่ยมคนรู้จักเยี่ยมรุ่นน้องเอาอะไรต่างๆเหล่านี้นะนะแต่เมื่อจำเป็นที่จะต้องอยู่คนละฝ่ายนะก็ต้องเอาความจริงมาพูดแล้วตอนนี้ผมอยู่ฝ่ายค้านนี่ใช่ไหมฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่หน่อยถึงแม้ว่าผมจะลาออกมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการอภิปรายนอกสภานะเนี่ยใช่ไหมเพราะเราไม่เราลาออกไปแล้วเราไม่มีสิทธิ์อภิปรายในสภาใช่ไหม
ครับ
ก็เอานอกสภาเนี่ยละนะทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ประชาชน
อือฮึ อืม
ถูกไหมไม่ใช่ลาออกมาแล้วก็ออกมาโดยไม่สนใจนะครับนะก็เลยจะต้องทำหน้าที่เรื่อยไปถึงต่อไปเรื่อยอย่างที่พูดว่าเดี๋ยวว่างเสร็จเดี๋ยวจะไปเรื่องเกาะกูดแล้วนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องอธิปไตยของชาติไทยนะเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วจะมาเชื่อมโยงกับฮุนเซนด้วยเป็นเรื่องความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์เดี๋ยวผมต้องไปถึงสู่จุดนั้นนะ
อือฮึ ครับ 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 ครับ
ผมจะไม่ยอมให้พรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเดินไปถึงจุดนั้นได้อย่างเด็ดขาด